อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้ยแจกันแจกันมาลูก โล่โล่มาอีก30บาทอ่ะว่าไงเขา free spin ดาบมาอีก80บาท10 free spin เพื่อนๆโอ้โหทำไมโล่แม่งไม่มาอยู่ตรงแถว3วะไม่งั้นน่าจะได้20 free spin เลยทุกคนมา10 free spin ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนนะมา
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็เปิดมาที่โลมานะคะเพื่อนเกมโลมาในค่าย XO นะคะสล็อต XO นะคะวันนี้ นะเพื่อนๆนะช่องนี้ยังไม่เคยลงโลมาเลยมั้งโลมานะน่าจะเคยลงแต่โลมา X นะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะทุน300บาทวันนี้ทุน300เบาๆเลยวันนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยนะไม่รู้ว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะทุน300ขอไม่คาดหวังกับกำไรก็แล้วกันนะคะวันนี้เนาะกำไร100 200นี่ก็อ่ะโอเคละถือว่าเป็นกำไรละถือว่าอ่ะมาเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องแตงกวาพาเพลินนะเพื่อนๆมา ขออนุญาต ปั่นเองก่อนละกัน ขอปั่นเองอุ๊ย หุยโล แจกันมาลูกเราเริ่มจากเบ็ด30บาทก่อนเลยนะคะอันดับแรก เอาได้อยู่นะ20บาททุกคน แจกันมา ปึ๊บ20องุ่นองุ่นองุ่นมา20บาทเพื่อนๆ สวยอ่ะมาอีก30ขอต่อเนื่องไหมต่อโอ้ยไม่ต่ออ่ะเพื่อนๆ อ่ะสวยแจกันมาโล่ยังไงโล่โอ้ยโล่ไม่มาองุ่นก็มีดาบมาขั้นกลางอ่ะทุกคน โบนัสนี่ก็มาทีละตัว2ตัวแล้วเกินนะ เอาดีดอกนี้สวยๆเลย190บาทโอ้โห แจกันมาอีก ปึ๊บมาอีก10บาทเพื่อนๆ อ่ะมาได้มา200บาทนะคะทุกคน ก็ได้อยู่นะ มาอีก20 เงียบกริบเริ่มเงียบละ อ่ะสวยสวยมา20 บาทเพื่อนๆ ปึ๊บ โอ้โหทุกคน ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไม่เสียสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะปั่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนแต่ว่าบอกก่อนเลยวันนี้เราน่าจะได้กำไรแหละไม่ต่ำกว่า100 200ถ้าได้กำไรสัก100 200ก็พอละนะคะก็โอเคแล้วนะทุกคนนะ แต่เมื่อวานเล่นนี่ฟุกมากเพื่อนๆอยู่ในอีกช่องนึงนะไปดูได้เลยนะได้มา20 free spin เลยโบนัสแถมมาให้ด้วยนะคะต้องไปดูแหละบอกเลยสุดจริงนะโรม่านะคะเพื่อน รอบนี้โล่มาสวยๆเลย ปึ๊บมา30 บาท ขออีกรอบมาอีกหรือเปล่าโอ้โห ได้มา50 บาทนะคะ โอ้ย โอ้ย10 บาท ปึ๊บ10 บาทเพื่อนๆ โอ้ย เหลือ80 กว่าบาทสุดท้ายเอามา60 บาทช่วยๆ โล่โอ้โห ทุกคนไม่งั้นนี่ น่าจะได้อยู่นะโล่มาขนาดนี้นะเพื่อนแต่แถวแรกโล่ไม่มางง ไป10 บาทมา เพื่อนๆที่ดูรีวิวจบแล้วนะคะแล้วแบบอยากเล่นสมัครตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็คลิกลิงก์มาที่ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์สมัครไว้ให้นะคะทุกคนนะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็นั่นแหละ นะคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะเพื่อน อุ๊ยดอกนี้มา300สวยๆเลยทุกคนโอ้โหจ่ายเหลือ23 บาทสุดท้ายบิ๊กวินมา300 บาทเบาๆนะคะทุกคน โอ้โห ต่ออายุในการเล่นต่อชีวิตเราได้อีกแบบเลยนะเมื่อกี้ สวยมา
หน้าหนาวนอนเป่าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี พักแว่นลัดกองกระนองกลางนา
อุ้ยอุ้ยไอเราก็ลุ้นทั้งโบนัสลุ้นทั้งว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะเพื่อนๆ
ปลาเรื่องตอกปลาตามลำคลองผมถือทมเทละลดมุมนาละได้
มา10 บาท10 บาท สวย160โอ้โหย อุ้ยจะยังไงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะทุกคนงง เอาล่ะเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเล่นแบบใจเย็นๆแล้วกันอันนี้คือใจเย็นแล้วนะอันนี้คือใจเย็นแล้วนะทุกคนไม่ได้แบบอารมณ์เสียหรืออะไรเลยเฮ้ยแจกัน เอ้าไม่ได้ หุยสิงโตหัวสิงโตมา100 บาททุกคน120เบาๆ120เบาๆ โลมา10 บาท องุ่นมาชึบ40 บาท องุ่นมาอีกเอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอ้ยแจกันแจกันมาลูกโลมาอีก30 บาทอ่ะว่าไงเขา free spin ดาบมาอีก80 บาท10 free spin เพื่อนๆโอ้โหทำไมโล่แม่งไม่มาอยู่ตรงแถว3วะไม่งั้นน่าจะได้20 free spin เลยทุกคนมา10 free spin ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนนะมา ขอกำไรจาก free spin 10 รอบนี้ก็แล้วกัน เอ้ยสวย20 บาท
เอ่ยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัด เว้าคู่ละธนู
สวยๆเลย380 บาทเพื่อนๆ โลมา30องุ่นมา10 บาท เอ้ย20มาอีก10 บาท อีก3 รอบสุดท้ายทุกคน โอ้โหพอเลยพอเลยนะคะทุกคนได้มา690 บาทนะคะเพื่อนๆนะก็กำไรเนี่ยเห็นเลยนะคะกำไร500 กว่าบาทก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะได้กำไรมาประมาณ570แหละนะถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวไปถอนเงินกันก่อนนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะจ๊ะบ๊ายบาย